สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาหาคุณแม่มัจฉาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางนำกันเนาะครับคุณแม่เพิ่นก็ฝันก็ถือว่าฝันดีเนาะครับคุณแม่เพิ่นก็เว้าเกินๆให้ผมฟังแล้วครับเดี๋ยวมาฟังแนวทางนำกันครับว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าจังใดตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมเลขใดครับท่านผู้ชมครับอ่าคุณแม่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับเฮ็ดหยังอยู่แม่
<laughs> เก็บดอกหญ้า
อ๋อเก็บ
เก็บเก็บอันดอกหญ้าจากเขา
เก็บข้าว
สีแล้วเขาก็ให้เก็บดอกหญ้าให้น้ำพร้อมสีให้เขา
เก็บออก ครับ
เขาก็บอกว่าเก็บให้เก็บให้หนูน้ำเด้ออันยายอันหนูมีเวลาเก็บ
ลูกสาวบ่แม่
อืม ร้านไอ้เพื่อนข้างๆพูดเพื่อนข้างนั้น
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นให้เก็บให้ปูเพิ่นปูเพิ่นอันเฒ่าแล้ว
ครับ
อันเพิ่นก็เลยบอกให้ยายเก็บให้เพิ่นเก็บให้เพิ่นมันก็สิให้อันให้เงินอันค่าไอ้ไอ้อันเก็บดอกก็ได้สิ
<laughs> ครับ
ค่าเก็บดอกหญ้าล่ะ
เออรอบแม่มารอบนี้คือหน้าตาสดใสแท้
อืมสดใสบ่
เออหน้าตา
ถือหวยบ่
สิมีโชคบ่
ถือถูกบ่ถือเลขถือเบอร์บ่
น้อ ครับ
บางหันก็ถืออยู่หันถือกันเลขอันเขา
อืมไอ้งวดงวดที่ผ่านมาบ่แม่
ถือยี่ แม่นถือยี่สิบบาท
โอ
เลขอันเขาน่ะนะ
้ ครับครับ
เลขอันเขายี่สิบบาทบาทเด็กก็ได้น้อยมันบ่ได้บ่หลาย
ครับเก้าสองบ่แม่
เก้าสอง
อ๋อก็ได้เข้าใจครึ่งเดียวเนาะ
กระจายครึ่งเดียวสี่สิบบาท
อืมก็ยัง
บาทละสี่สิบโอ้ซื้อน้ำพี่นางบาทละสามสิบห้าบาทแต่แบงอ่ะสามสิบห้าบ่ถึงสี่สิบ
อืม
แต่เท่านั้นก็เอา
<laughs>
<laughs> ใครก็บ่ถือ
แม่นแม่นแม่น
เออ
ครับ
บัดงวดนี้ก็มาฝันทีละบัดนี้
แม่ ครับเออเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยแม่ว่าฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าไอ้เทวดา เป็นผู้หญิงเนาะ
ครับครับ
ย่างออกมาเพิ่นก็ดูล่ะก็ยกดูใหญ่ก็ดูใหญ่เพิ่นย่างออกมาย่างออกมาเพิ่นก็คู่กันมาสองคน คนหนึ่งก็หน้าตาสวยสวย
ครับ
คนหนึ่งไม่สวยยายก็เลยบอกว่าโอ๊ยคนนี้ไม่สวยเนาะยายว่าอย่างนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าคือสิว่าบ่สวยให้ว่าสวยเท่ากัน
ครับ
ให้สวยคู่กันเลยเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่า
เพิ่นว่าให้ว่าสวยคู่กันเลยเพิ่นว่าจังซี่
ครับครับ
เอ้าก็มันบ่สวยเนาะอันยายก็เลยว่าเออสวยคู่กันคู่กันก็คู่กัน
ครับ
ยายก็เลยคิดจังซี่ว่าโอ้หรือเราสิบอกเลขว่าสองหนึ่งแล้วก็ไอ้หนึ่งสองบ่อิหยังก็ไอ้สิบเอ็ดนะ
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกับสองสองนี่ล่ะเพราะมันคู่กันนี่บัดนี้ก็อิหยังเนี่ยสองสาม
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือแม่คิดว่าเพิ่นอาจสิบอกเลขเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองหรือว่าสองสาม
แมน แมน
ก็สามหาง
ทางหางแต่ว่ามันคู่กันเด้เพิ่นว่าเพิ่นต้องว่าคู่กันเด้
สามหาง ครับ ครับ
ยายก็ทวงเพิ่นว่ามันบ่สวยอันคนหนึ่งมันสวยเพิ่นก็เลยว่าให้ว่าสวยทอกัน
ครับ
สวยคู่กันว่าจังซี่
ครับ
เพิ่นว่า ก็เลยว่าเพิ่นสวยคู่กันก็เฮ็ดมือกันจังซี่ยายได้เฮ็ดเอง
อ๋อ เฮ็ดมือ
ยายเฮ็ดมือเอง
เฮ็ดมือขึ้นแบบใด
แม่นยายเองสิ
ชูนิ้วขึ้น
เออสู้รีบกันจังซี่
ครับ
สู้ขึ้นจังซี่ให้มันให้มันทอกันน่ะนะ
ครับครับ เพิ่นก็ดีใจ
เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็สวยสวยเพิ่นว่าสวยทั้งสองคนแหละแต่ว่าสวยผู้เดียวล่ะ
อ๋อ ครับ
ก็สวยไปแล้วก็เป็นทั้งสอง
ครับ แล้วก็สองสาม
สองคน สองสามเสือเลย
อืม
สองสองสองสาม
มักบ่แม่เลขนี่
มา
มักคือกัน
มาคือกัน
ครับ แล้วเพิ่นเว้าหยังต่ออีกแม่
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังต่อเลยเพิ่นก็ว่าแค่
แล้วแล้วแล้วเพิ่นก็ไป
ต่อต่อ เพิ่นก็ไป
โอ้ แม่ฝันมื้อใดครับนี่
อันมือขึ้นขึ้นว่านนี่
โอ้ใกล้เลขสิออกพอดี
อืมก็เลยสิออกพอดี
มื้อนี้ก็วันที่สามสิบแล้ว
มืออื่นก็เป็นหนึ่ง
มื้ออื่นก็เลขออกครับ
มือเด็กออกบ่ อืมเด็กออกมืออื่น
อืม ครับ แต่งวดที่ผ่านมานั่นผมมาบ่ได้เฮ็ดคลิปแม่เนาะ
แมน
อืม แม่ก็มาถือเก้าสอง
อืม อืมคือเก้าสองบัดนี้
ได้เลขมาจากใดงวดที่ผ่านมาแม่
ใน ในใจยายตัวนี้ ตัวนี้บ่จะบอกไว้ตัวนี้
อ๋อได้เลขมาอีกบ่
<laughs> ในใจ ในเองไม่อีกแต่ว่าบ่จะบอก
งวดนี้บ่แม่
งวดนี่ล่ะอย่าง
เลขหยังเลขหยัง
ให้เขียนเอาแหมให้เขียนเอาเพิ่นให้เขียนเอาเด้
ครับ
ให้เขียนเอาแบบว่าบ่บ่ให้บอกต่อปากอะนะให้เขียนเอา
อ๋อก็คือแม่ฝันบ่แล้วเพิ่นบอกว่าให้เขียนเอา
แม่น อืมให้เขียนเอา
ได้แม่แม่ลองเอากระดาษมาเขียนให้ท่านผู้ชมเอาจังซั่นมันบ่ชัดแม่แม่
เห็นว่าเอาไหมชัดบ่ชัดยัง
บ่บ่ค่อยชัดปานใดเอาเอาแม่ไอ้
จ้าปากการ้านน่ะไปโรงเรียนเบิด
อืมเพิ่นให้เขียนให้บอกอีกแล้ว
อ๋อแต่ปากกามันบ่เข้าบ่บ่บ่เบิดกาเบิดอ่ะตัวนี้ก็เป็นแล้ว
โอเค อ๋อตัวนี้ นี่ครับ
นี่ล่ะ
คุณแม่เพิ่นเขียนให้ครับ เลขนี้ครับท่านผู้ชม คุณแม่บอกว่าอย่าปากเพิ่นว่า
อืม
ครับ เอาแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเด้ว่าเลขนี่แม่ฝันนี่ฝันว่าจังไดลองลองเว้าให้ท่านผู้ชมเลยฝันมื้อใดอันนี้
ฝันมาสองสามคืนแล้วล่ะสามคืน
อ๋อ อันนี้สามคืนแล้ว
อืมสามคืนแล้ว
ฝันว่าจังได
ฝันว่า
เว้าแฮงได้เอาบ่เป็นหยังดอก
ฝันว่าเทวดาน้อย เทวดาน้อยผู้ชายนะ
อ๋อรอบนี้คือฝันฝันก่อนที่ว่าฝันเห็นผู้หญิงนี่
แมน อืม
เป็นผู้เป็นเทวดาน้อย
เป็นเพิ่นน้อยหน่อยผู้หญิงผู้ชาย
ครับครับ
อืม
ว่าจังไดอีก
อืมเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็แต่งหน้าแต่งตาเนาะแต่งหน้าแต่งตาเพิ่นก็ใส่แบบว่าใส่ผ้าโจงกระเบน
ครับ
ใส่ผ้าโจงกระเบนมันก็ใส่เสื้ออันเลียงบ่ายอันนี้นะอันแบบว่าอันคือเทวดานะแบบว่าใส่ใส่เลียงบ่ายทั้งสองข้างสิ
ครับ ครับ
เป็นเทวดา
ครับ
อันนี้เพิ่นก็แต่งหน้าแต่งตาลงมาเพิ่นก็ว่า อันยายบ่ย้านบอกเพิ่นว่าโอ๊ยบ่เด้อบ่ย้านเด้อยายยายบ่ย้านดอก
อืม
นี่ก็ฝันมาจากกกดูคือกันเด้
ครับ
ยายก็เลยว่า
มองมองมองเดียวกัน
มองเดียวกัน
ออกมาจากมองเดียวกัน
อืมยายก็เลยว่าบ่ย้านดอกบ่ย้านดอก อันโอ๊ยย้านคือว่ายายคือบ่ย้านเพิ่นว่าบ่บ่ย้านดอก
ครับ
อันก็เป็นเทวดาอันน้อยอีหลีนั่นอันก็บอกเลขยายในกีฬา
อ๋อแม่ถามจั่งซี้เลย
ก็เลยว่าจั่งซี้เออ ถามเพิ่น
ครับ
บอกเลขยายในกีฬาซั่นอัน เออเพิ่นก็บอก สองเจ็ดนี่ล่ะเพิ่นบอก
อ๋อเพิ่นบอกเลขนี้มาเลย
อืมอืม บ้านนี้ก็ได้ว่านี่คือบ่บอกยายสามตัวแน่
ครับ
เพิ่นก็ได้ว่า
บ่
เพิ่นบ่บอกสามตัว
เพิ่นบอกแค่สองตัว
เออบอกแค่สองตัว
อ๋อ ก็ก็มีซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
แม่ล่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็คือคุณแม่มัจฉาฝันสองสองรอบครับ แต่ฝันในสถานที่เดียวกันครับ ก็คือกกดูครับ
แม่
แม่กกดูนี่อยู่หม้องใด
ลูกชายลูกชายไปบวชเลย ลูกชายบวชอยู่วัดนั่นล่ะอยู่วัดหม่องกงดูเลยหม่องยายลูกชายก็อยู่ไอ้ อัน อันนั้นน่ะไอ้ กุฏิน่ะนะกุฏิก็อยู่มีกกดู
ครับ
บาดนี้ลูกชายก็โทรมาถามว่า
ครับ
อันฝันดีบ่แม่เพิ่นว่าอันโยมแม่เพิ่นว่าฝันดีบ่
ครับ
อันยายก็เลยบอกว่าอันเออแม่ฝันดีอยู่ อัน ก็บ่ได้บอกว่าซื้อเด้อมอมก็บ่ได้ว่านะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าฝันว่าจังไดก็เลยบอกตัวนี้ล่ะเพิ่นฟังฝันคือความเว้านี่ล่ะ
อ๋อ ก็เว้าสู่สู่สู่
สู่มอมฟัง
สู่บอมฟังแล้ว
อืมมอมก็เลยบอกว่าเออ มีไอ้อันนั้นลงมาคือกันไอ้ ไอ้อิหยังก็ อันกระรอกน้อยกระรอกกระรอกสีขาว
ครับ ครับ
กระรอกสีขาวลงมาจากรูต้นนั่นน่ะ
ครับ
รูต้นนี่คือเราหมองเพิ่นอยู่นี่
อืมโอ้ขนลุกเลยแม่เนาะ
อืมก็รูต้นที่ที่ยายที่ยายฝันน่ะนะ
ครับครับ
เพิ่นว่าอัน มีกระรอกน้อยสีขาวลงมาลงมาจากรูนั่น
ครับ
ในมือนั่นแล้วว่า มันก็ได้เออ
อืม
อันบางก็เพิ่นก็บ่ได้ถามเลขดอกรุ่นมาเพิ่นก็รุ่นมาเพิ่นจังว่าอัน อันโยมแม่อันเพิ่นบอกเลขตัวใดก็เลยไลน์ไปบอกเพิ่นเอาเอาโทรศัพท์หลานนั่นไลน์ไปบอกเพิ่น
อ๋อ ครับครับ
อืม
ก็ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นนี่ล่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขของคุณแม่มัจฉาเนาะครับ
อืม
ก็มีหนึ่งหนึ่ง ก็มีหนึ่งหนึ่งสองสองแล้วก็สองสามครับแล้วก็มีตัวเลขที่ว่าเทวดาผู้ชายมาบอกครับก็คือสองเจ็ดครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
แม่น อืม อืมอันน่ะ ฮะ มีหยังหวานจังล่ะ
ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ มาเบิ่งความฝันของคุณแม่มัจฉา คุณแม่มัจฉาฝันสองครั้งเนาะค่ะ คืนติดกัน ฝันว่า มีนางฟ้าผู้หญิงเนาะค่ะ ออกมาจกกกดู คุณแม่ก็เลยตีเลขก็คือหนึ่งหนึ่งสองสองสองสาม ส่วนคืนที่สองฝันว่าเป็นเทวดาน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้ชายกับผู้หญิง ลงมาแล้วก็บอกเลขโตเดียวแข็งๆเลยก็คือสองเจ็ด ค่ะ หนึ่งกรกฎาคมหกห้าความฝันของคุณแม่มัจฉาค่ะ สองเจ็ดนี่ก็ตรงกับหลายหมองแห้ง แล้วก็ตรงกับเลขที่คำเกี่ยวบอกต่องวดคำเกี่ยวมักเลขเจ็ดสองค่ะ สองเจ็ดก็มีอีกหลายหมองที่ตรงเนาะค่ะ เลขปฏิทินก็ตรงเนาะค่ะสองเจ็ด ส่วนสองสามก็ตรงกับเลขพ่อวุฒิ ตรงกับเลขพ่อวุฒิสามสองศูนย์แต่พ่อวุฒิชอบสามสอง แล้วก็ตรงกับเลขที่คำเกี่ยวไปเสี่ยงเซียมซี่ไอ้ไข่เนาะค่ะสองสามแล้วก็มีอีกหลายหมองค่ะเลขสองสาม แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่ก็ตรงกับเลขความฝันของคุณแม่เอียน ที่ฝันว่าเห็นว่ารองเท้าลอยมาคู่หนึ่ง ก็หนึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ความฝันของคุณแม่ไปที่ว่าผีเสี่ยวมาบอกเลขเจ็ดเจ็ดให้ก้มซื้อนะคะเจ็ดเจ็ดมันก็หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ อันเดียวกัน แล้วก็สองสอง สองเจ็ดสองสามหนึ่งหนึ่งสองสองความฝันของคุณแม่มัจฉาเทวดาน้อย มาบอกเลขค่ะ โชคดีหมานๆค่ะ